สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 22 สิงหาคมค่ะ ศุกร์นี้ 26 สิงหาคม อีเวนต์สำคัญ แจ็คสันโฮ ประธานเฟดคุณเจอโรม พาวเวล จะพูดปาฐกถา 3 ทุ่มเวลาไทยในหัวข้อ Reassessing Constraints on the Economy and Policy งานสัมมนาใหญ่จัดทุกปีค่ะ โดยเฟดสาขาแคนซัสซิตี้ ถูกคาดหมายว่าน่าจะเปิดโอกาสให้เจพาวปรับความเข้าใจกับนักลงทุนในตลาดเรื่องแนวโน้มนโยบายการเงินค่ะ ความกังวลเงินเฟ้อกลับมาหลอนตลาด หุ้นพักฐาน Growth Stock Underperform ยิวพันธบัตรสหรัฐพุ่ง US Treasury 10 ปี เช้านี้ขึ้นทดสอบ 3% Dollar Index ทะลุ 108 บิตคอยน์ดิ่งหนัก ส่วนโภคภัณฑ์ร่วงวันจันทร์ จากนั้นยืนได้ดี PBOC เช้านี้ลดดอกเบี้ย LPR อายุ 1 ปีลง 5 basis point เหลือ 3.65% เบากว่าคาดค่ะ อายุ 5 ปีลง 15 basis point เหลือ 4.30% แรงกว่าคาด อาจส่งสัญญาณว่าอยากช่วยภาคอสังหาเป็นพิเศษ เพราะดอกเบี้ยบ้านมักคำนวณจาก LPR 5 ปี หยวนอ่อนค่าเดินหน้าทำ year to date highs ขยับใกล้ 6.85 หยวนต่อดอลลาร์ สถานการณ์ดูเผินๆน่าห่วงค่ะก็จริง แต่เรายิ่งมั่นใจว่าจีนมิอาจหลีกเลี่ยงการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนโยบายคลังอย่างรุนแรง เปรียบเสมือนวัดใจวางจานข้าวไว้ตรงหน้าคนใกล้อดตาย ถึงอย่างไรก็ต้องฉวยมารับประทาน ดังนั้นค่ะ ทุกกองทุนจีนทั้งหุ้นและบอนด์ควรถือเอาไว้นิ่งๆ นักกลยุทธ์ KTAM คงสมมติฐาน เฟดขึ้นดอกเบี้ยต่อไปด้วยสไตล์ Data Dependent มิได้ถึงกับเอาเป็นเอาตาย เพราะผลจากการเข้มงวดหลายเดือนได้กด demand ลงไปมากแล้ว ขณะปัจจัยผลักดันเงินเฟ้อฝั่ง supply กำลังกลับมาด้วยแรงหนุนจากราคาโภคภัณฑ์ เรายังคงเน้นสะสม Positions บนขวาของแผนที่กองทุนได้แก่ KT Mining KT Energy และ KT Oil ส่วนใครที่ไม่ใช่สายโภคภัณฑ์ยังคงย้ำตำแหน่ง home ซื้อสะสมไปเรื่อยๆค่ะ กับ KT เวียดนาม มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวันศุกร์กันบ้างนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,625.92 จุด ลบ 0.62% มูลค่าการซื้อขาย 70,952 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับตัวลงตามตลาดหุ้นต่างประเทศ โดยมีแรงขายทำกำไรออกมาหลังจากดัชนีขึ้นมาค่อนข้างมากแล้ว และปิดความเสี่ยงเพื่อรอติดตามการประชุมเฟดแจ็คสันโฮล อีกทั้งยังมีปัจจัยกดดันการเมืองระหว่างประเทศจากการซ้อมรบสหรัฐเกาหลีใต้และจีนรัสเซียเข้ามาสร้างความกังวลเพิ่มเติม ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 29,451 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.06% ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันศุกร์ที่ 35 บาท 66 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยค่าเงินบาทแข็งค่าจากช่วงเช้าที่เปิดตลาด โดยตลาดรอติดตามปัจจัยสำคัญในและต่างประเทศ ทางฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลบเล็กน้อยค่ะ โดยแรงเทขายทำกำไรหลังจากดัชนีนิกิพุ่งขึ้นทะลุระดับ 29,000 จุดในช่วงสั้นๆ ได้บดบังปัจจัยบวกจากแรงซื้อหุ้นในกลุ่มส่งออกและกลุ่มเทคโนโลยี นิกิปิดไปที่ 1,930.33 จุด ลบ 0.04% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบค่ะ เนื่องจากนักลงทุนยังคงกังวลว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 จะส่งผลให้เศรษฐกิจภายในประเทศชะลอตัวลง เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,258.08 จุด ลบ 0.59% ค่ะ ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลดลงในวันศุกร์ค่ะ ท่ามกลางความกังวลว่าเฟดอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.75% เป็นครั้งที่ 3 ในการประชุมนโยบายการเงินในเดือนกันยายน ซึ่งอาจส่งผลให้เศรษฐกิจสหรัฐเผชิญกับภาวะถดถอย ดาวโจนส์ปิดที่ 33,706.74 จุด ลบ 0.86% S&P 500 ปิดที่ 4,228.48 จุด ลบ 1.29% และ NASDAQ ปิดที่ 12,705.22 จุด ลบ 2.01% ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลบในวันศุกร์ค่ะ และปรับตัวลงรายสัปดาห์ เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอย และแนวโน้มเศรษฐกิจที่ซบเซาของเยอรมนี หลังจากที่เปิดเผยดัชนีราคาผู้ผลิตหรือ PPI พุ่งขึ้นสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในเดือนกรกฎาคม CAC 40 ปิดที่ 6,495.83 จุด ลบ 0.94% DAX ปิดที่ 13,544.52 จุด ลบ 1.12% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 7,550.37 จุด บวก 0.11% ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ เนื่องจากนักลงทุนพากันเข้าซื้อดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินปลอดภัย ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับการเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐ จากการที่เฟดเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อนอกจากนี้ค่ะ ดอลลาร์ยังได้รับแรงหนุนจากการที่เจ้าหน้าที่เฟดหลายรายสนับสนุนการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.75% ในการประชุมนโยบายการเงินในเดือนกันยายน ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดบวกเล็กน้อยในวันศุกร์ค่ะ เพิ่มขึ้นมา 0.3% ปิดที่ 90 ดอลลาร์ 77 เซนต์ต่อบาร์เรล หลังการซื้อขายที่ผันผวน ขณะที่ความกังวลเกี่ยวกับอุปสงค์ที่อ่อนแอยังคงถ่วงราคาน้ำมันลงในรอบสัปดาห์นอกจากนี้ค่ะ แนวโน้มการบรรลุข้อตกลงนิวเคลียร์ของอิหร่าน ซึ่งอาจทำให้มีปริมาณน้ำมันมากขึ้นในตลาดโลกนั้น ทำให้ราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นไม่มากนัก ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ บวกขึ้นมา 0.1% ปิดที่ 96 ดอลลาร์ 72 เซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดปรับตัวลงในวันศุกร์ค่ะ แต่ระดับต่ำสุดในรอบกว่า 3 สัปดาห์ และลดลงเป็นวันที่ 5 ติดต่อกันยาวนานที่สุดนับตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคม เนื่องจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่เพิ่มขึ้น และการแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐกดดันราคาทอง สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคม ลบ 0.47% ปิดที่ 1,762 ดอลลาร์ 90 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะ กับดิฉันวรวรรณ ตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ